พระเอกกินเมียบ่อยมาก เป็นหมอที่กินเมียบ่อยมาก มือออกจากเวรขอบตาดำปีอยู่ในห้องฉุกเฉินนะคะ แต่พอเจอหน้าเมียเท่านั้นแหละ โอ้มีแรงขึ้นมาทันทีค่ะ ใจในรถจะที่ทำงานจะที่บ้านก็คือแซบนัวผงชูรสนะเธอ คือเรื่องนี้นะคะนางเอกของเรื่องเนี่ยนางทำงานประจำด้วยความที่นางเนี่ยต้องนั่งบ่อยๆ ก็เลยทำให้นางเนี่ยมีปัญหากับภายใน นางก็เลยมาหาหมอ ซึ่งพระเอกก็เป็นหมอพอตรวจเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บตัวพระเอกก็บอกว่า คุณครับ คุณถ้าอยากจะอาการดีขึ้นเนี่ยคุณต้องพักก่อนนะครับหยุดงานก่อนสักระยะหนึ่งนะครับนางเอกก็บอกอุ๊ยจะหยุดได้ไงล่ะคะหยุดแล้วดิฉันจะเอาอะไรกินนะเธอคือบ้านฉันน่ะไม่ค่อยจะมีเงินค่ะพระเอกก็บอกอ๋องั้นไม่เป็นไรคุณก็มีเพศสัมพันธ์บ่อยๆนะครับอาการก็จะได้ดีขึ้นซึ่งนางเอกอะนางไม่มีแฟนจะให้นางแบบไปมีเพศสัมพันธ์กับใครนะคะแต่นางก็คือออกเดทบ่อยมากนะเพราะว่าแม่ของนางเนี่ย toxic แล้วก็ประสาทอยากจะให้นางนี่มีผัวรวยๆค่ะตัวเองจะได้สบายไปไปมาๆพระเอกกับนางเอกได้มาออกเดทกันก็รักกันนี่แหละแล้วช่วงนั้นนางเอกเนี่ยนางมีปัญหากับที่ทำงานลาออกจากงานค่ะทะเลาะกันกับแม่หนีออกจากบ้านก็ได้มาอยู่กับพระเอกพอมาอยู่ด้วยกันแกเข้าใจไหมรู้รักสามัคคีมีกิจกรรมทำด้วยกันนะเธอคือพระเอกรวยนะคะแล้วก็เป็นคุณหมอที่บอกบอกเมียทุกอย่างรักเมียมากอะเธอคือแรกๆฉันดูแบบเฉยมากดูไปดูมาโอเคฉันจะไปตรวจภายในค่ะฉันอยากจะมีแฟนเป็นคุณหมอขึ้นมาทันทีเลยนะคะนี่เลยทางดับทุกข์ตามนี้เอาปากกามาจดทางดับทุกข์ค่ะ